เรียกพี่
เอาให้เรียกอะไรอ่ะเขาอายุเยอะกว่า
อ้วก
แล้วก็คุยก่อนที่เขาจะไปเจอกันด้วยนะ ส่วนพี่แก้วก็รู้จัก อาจารย์เดชาก็รู้จัก อาจารย์ออสก็รู้จัก พี่หนุ่มก็รู้จัก พี่ตุ๋ยก็เคยคุย
อืม
อย่างเงี้ยก็กลายเป็นแบบว่า เรารู้จักทุกคน แล้วก็ฟ้องร้องกันอะไรไม่รู้วุ่นวายไปหมด
ฟ้องกันไปฟ้องกันมาเดี๋ยวเหนื่อยเขาก็หยุดฟ้องเองแหละ
ได้เนาะเราอยากเห็นเขาเหนื่อยเขาจับมือกัน ขอบคุณ FC ด้วยครับ วันนี้ขอชนะแพรรี่แบบช่ำๆ
เดี๋ยว จ้าเนาะ
เอาแล้วมันไม่ไปออกรายการไหนเหรอช่วงเนี้ย
โอ้ยไม่ไปแล้วอยู่บ้านหนูเหนื่อย พอพัก
รวยนะรวยแล้ว
ก็เลยแล้วอยู่บ้านนะได้ตังค์
ไปไม่ค่อยได้ใช่ไหมมัน
อยู่ได้อยู่บ้านดีกว่าขายของได้ตังค์
เฮ้ยไปช่วยคนอื่นด้วยเขาก็ต้องการเรตติ้งอันนี้ก็ต้องช่วยกัน
เขาเพิ่งไปออกปอนออนนิวมาไงของเจ้าปอนเนี่ย
เอาเขาเป็นรายการเขาเหรอหรือเป็นรายการทีวีหรือรายการช่อง
ไม่รายการเขาเลยรายการของนางทำยกช่อง YouTube
คนมาทำช่อง YouTube เยอะผมไม่เห็นทำไม่เป็นเลย
เนี่ยถ้าทำเป็นอะรวยไปแล้วสัมภาษณ์ใครก็เอาไปลงช่อง YouTube อะไรเงี้ยคนดู หาทีมงานเก่งๆอ่ะทาง มีลูกน้องหลายด้านพี่พัฒน์ก็หาลูกน้องด้านไอทีสักคนนึง
ไม่ใช่ถ้าเรามานั่งทำอย่างนั้นเราต้องมานั่งทำคลิปแล้วต้องมา
ไม่ต้องทำเลยไม่ต้องทำคลิปอะไรเลยเอาที่เนี่ยตัดที่เวลาเอาอย่างนี้เอาง่ายๆเลยอ่ะเอาแบบเวลาเราขึ้น TikTok แบบนี้คุยกับใครแล้วก็ถ้ามันเป็นประเด็นที่มันมีประโยชน์ตัด เอาคลิปจาก TikTok นี่แหละไปลง
ขอของขวัญด้วยครับ FC 16 ดอกเร็วๆช่วยกันด้วยครับผม
ไปทำ ทุกคนค่ะขอ16คน ทุกคนขอ16คนทุกคนขอ16คนขอบคุณค่ะ16คนมาเลย ขอดอกกุหลาบ16ดอกค่ะ
สงสัยต้องไล่เข้าโอ๊ตออกนะเข้าโอ๊ตไม่ทำงาน
16คนนางไปไหนอะเขาโอ๊ตคนหล่อของหนูอะ
ช่วงนี้ไปทำฟันมาถอนฟันไม่ค่อยสบาย
เขาโอ๊ตอะเหรอ
ใช่ฮะ
แต่จริงมันสเปคหนูเลยนะผู้ชายตัวเล็กๆถามเขาโอ๊ตหน่อยเป็นรับได้ไหม
เหรอ อันนั้นไปดิวกันเองนะบอกก่อน
เราไปดีลกันเองนะโอเค
ดูตัวเองไม่ผ่าน
โอเค โอเค
อุ้ยขอของขวัญอีก10 ดอกอุ้ยทันไหมเนี่ยเร็ว FC ทันหน่อย 10 ดอก 10 ดอกเร็ว10
แหมอย่างนี้ให้ไปดีลเองนะ
ดอกครับขอ10 ดอกเร็วเร็วกว่านี้ครับพี่เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้คนละดอกเร็วคนละดอกเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ไม่ทัน เร็วเร็วช่วยเร็วป่านสุดท้ายเร็วเร็วเร็วช่วยเร็วกว่านี้คนละดอกคนละดอกเร็วกว่านี้ครับคนเร็วกว่านี้ไม่ทัน ไม่ทัน
ทุกคน ส่งมาเลยคะแนนคูณ3ทุกคนคะส่งค่ะส่งของขวัญค่ะขอของขวัญชิ้นใหญ่หน่อย
เนี่ยมีคนมาถามว่าทนายพัฒน์
ทุกคน
ทำไมไม่ไปกับอาจารย์เบียร์บ้างอะไรบ้างคือจะไม่ให้ผมทำงานเลยจะให้ผมไปเดินตามอาจารย์เบียร์
ของขวัญชิ้นใหญ่ ทุกคนขอของขวัญชิ้นใหญ่หน่อย ขอบคุณค่ะ
แพรรี่ทันเหรอเมื่อกี้
ทัน ทุกคนคะแนนคูณ 3นิ้วเอาคืนเขาตานี้เร็วๆเมื่อกี้เขาชนะดิฉันตั้ง
ผมไม่ทันรอบ
3,000 กว่า ทุกคนขอตานี้ขอชนะพี่พัฒหน่อย3คูณ3ขอคะแนนขอของขวัญชิ้นใหญ่หน่อยค่ะเร็วๆอ้ายประวานมาเลย <laughs> ไม่มีเลยเดี๋ยวนี้อ่อมมากไม่มีใครส่งเลยดูกันตั้งเยอะตั้ง 1,900
เอาด่าเลยนะ
ไม่ส่งให้ไม่ให้กำลังใจกันเลย
ไม่ได้แล้วนะแพรรี่ได้ตั้ง1,300ของผมอย่าพึ่งนะรอรอบหน้า
ไม่มีใครส่งเลยเนี่ยเงียบกิ๊บ มีพี่แจ็ปเปอร์คนเดียว เมื่อกี้ว่าไงนะพี่พัฒน์ว่าไงนะเรื่องอาจารย์เบียร์เหรอ
ใช่
แล้วตอนนี้ยังดูแลอาจารย์อยู่เปล่า
ไม่ได้โทรหาเลยตอนนั้นว่าจะไปเอาหมูเด้งจะซื้อหมูเด้งให้3ตัว
เนี่ยเอากระแสจากเขาอะพอได้กระแสแล้วก็ตีตัวห่าง เราอะมันเป็นอย่างเงี้ยพี่พัฒน์คบได้ไหมเนี่ย
แรงมากเลยไม่ใช่ก็ดูเขาอยู่
เอาเขาดูเหรอ
แต่ว่าตอนนี้มาว่าความอีสาน2 สัปดาห์เดี๋ยว8 กับ 9ก็ไป
อ๋ออยู่จังหวัดอะไรคะตอนนี้
อยู่อุดรครับ ทำงานบ้างสิไปกับอาจารย์เบียร์ไม่ได้ตังค์นะ
ถูกต้อง
มีคนบอกว่าไปกับอาจารย์เบียร์แล้วได้
ดีแล้วใช้ชีวิตถูกแล้วอย่าไปงานฟรีตลอดมันไม่ได้นะมันจะอยู่ไม่ได้นะ
ก่อน
งานไม่ได้ตังค์เนี่ยชอบให้ไปทำกันจัง
ใช่บางทีก็ต้องตื่นนะ FC
เวลาไม่มีตังค์ไม่มีใครให้กินนะคะ
ถูกต้องเอาความจริงคุยกันนะ ไปกับอาจารย์เบียร์ไปฟรีนะไม่เก็บตังค์นะ มีคนบอกว่าไปกับอาจารย์เบียร์แล้วได้ตังค์เยอะมันก็ต้อง
ไม่หนูอยากรู้เห็นแกมานั่งพูดให้ฟังไม่ได้หนูดูจากคลิปสั้นๆแกบอกว่าแกไปออกรายการอะไรว่ารายการดังอะไรเอาแกไปบรรยายเอาแกไปพูดแล้วก็ไม่ให้ตังค์แกสักบาทเลยอะ รายการไหนวะหนูเห็นคลิปผ่านๆอยู่ ถ้าแบบนั้นน่าเกลียดไปนะ
ผมว่าต้องรายการนี้แน่นอนเลยแต่ว่าตอบไม่ได้
แกบอกว่าเป็นรายการดังระดับประเทศเลยนะแต่ไม่ให้เงินกูสักบาทเลย แกพูดแกไม่ได้คงไม่ได้อยากได้ตังค์หรอกแต่พูดเรื่องว่า
บางทีมันมีค่าใช้จ่าย
การเอาเปรียบกัน
คือ
มันไม่ควรเอาเปรียบกันเพราะว่ารายการก็แบบมี
ประเด็นคืออย่าง มีเรตติ้ง
เขามีทุนมีอะไรก็ควรจะให้ค่าน้ำมันควรอะไรอย่างเงี้ยค่าเหนื่อยค่า
เราต้องเข้าใจอย่างนี้นะบางทีอาจารย์เบียร์ถามว่าแกมีรายได้ได้เยอะไหมได้เยอะนะแต่ว่าเรื่องของการมาบรรยายทำอะไรอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายมันสูงมากนะ ก็อย่างเช่นบรรยายทำที่หมอเสงอ่ะไปก็ไปฟรีใช่ไหม กินก็กินฟรีบางทีก็ได้รับบริจาคจากคนนั้นคนนี้มาแต่บางทีเอาหลักๆเลยว่ามันต้อง support ถูกไหมล่ะ
อืม
มันต้อง support คนอื่นพอสมควรเหมือนกัน ไม่น่าจะใช่โหนกระแสพี่หนุ่มหรอก
ไม่รายการหัวกระแสเขาไม่มีปฏิบัติธรรม รายการอะไรวะ ทุกคนไปสืบให้หน่อยซิว่ารายการอะไรเดี๋ยวด่าให้
ไม่กล้าพูดไม่ผมไม่ทะเลาะกับสื่อ น่าจะใช่รายการนี้แหละแต่ว่าผมมองดูแต่ว่าไม่อยากทะเลาะกับสื่อ
ช่องน้อยสีหรือช่องมากสี
ไม่มีอยู่ในช่องสีผมว่านะ
อ้าวเหรอ
ค่าเดินทางใช่มันอย่างรถอย่างเงี้ยอาจารย์เบียร์ผมว่าเดือนหนึ่งค่าน้ำมันไม่ต่ำกว่า30,000นะ
เนาะเดินทางทุกวันนะแล้วรถไม่ใช่รถใหม่กินน้ำมันนั่นน่ะ
30,000 แล้ว มันก็ต้องมีค่าน้ำมันเครื่องค่าทางด่วนค่าอะไรด้วยอย่างเงี้ย ไหนจะต้องเอาเงินไปทำตรงนั้นตรงนี้คือการสอนธรรมะหรือว่าการใช้คนอย่างเงี้ยก็ต้องใช้เงินเนาะช่วยคนอย่างเงี้ยใช้เงินหมด พี่ขอของขวัญด้วยนะครับ
17 คนนะคะทุกคนเตรียมตัว แล้วอยู่คนเดียวเลยเหรอลูกทีมไปไหนหมดอ่ะ
ไปอยู่กับเมียเขาหมดแล้ว
วายตายทำงานคนเดียวเหรอ
ขอของขวัญด้วยครับของขวัญด้วยครับคนละดอก
ทุกคนขอ17 คนค่ะ
ไม่กินแล้วเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
หวยออกอะไรครับ
อิ่มน้ำ ทุกคนขอ17 คนค่ะ ทุกคน17 คนค่ะ 17 คน
ขอของขวัญด้วยนะครับ FC รายได้เยอะนะแต่ รายจ่ายอาจารย์เบียร์น่าจะเยอะ ผมว่าเยอะมาก
กินข้าวหลาม
สวัสดี FC ด้วยครับขอของขวัญด้วยครับเร็วกว่านี้ครับพี่เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ช่วยด้วยครับ
ไม่
เมื่อวานไอรินทำไมไม่ไปวะ มีคนบอกว่าให้ทิศสมปองเข้ากลุ่มซึมเศร้าอาจารย์เบียร์ไหม ทุกคนคะคะแนนคูณ3ค่ะ
ได้คุยกับอาจารย์สมปองไหมอ่ะ
ยังค่ะส่วนตัวยังไม่ได้คุยกันเลย
ไปคุย
ขอคะแนนคูณ3ค่ะพี่เจปเปอร์ขอบคุณค่ะ
กับแกหน่อยบางทีก็อาจจะไม่มีคนเข้าใจ
ขอของขวัญชิ้นใหญ่หน่อยค่ะขอของขวัญชิ้นใหญ่หน่อยค่ะตามพี่พัดไม่ทันแล้วค่ะ
พี่ขอของขวัญด้วยครับขอบคุณมากเลยครับพี่อุ้ยเร็วๆครับพี่
ขอของขวัญชิ้นใหญ่หน่อยขอบคุณค่ะ
อุ้ยขอบคุณด้วยครับขอชิ้นใหญ่ๆเลยฮะ
ของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ คูณ 3 ค่ะส่งมาเลยค่ะชิ้นใหญ่ๆค่ะ1,700สู้เขา1,700สู้เขา
ขอของขวัญชิ้นใหญ่ๆครับ ขอของขวัญด้วยครับขอบคุณครับเร็วๆครับเร็วๆกว่านี้เร็วกว่านี้
พี่แจปเปอร์พี่แจปเปอร์มาเร็วรวมพลังพี่แจปเปอร์
เร็วมันคูณสามครับพี่มันคูณสามเร็ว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 คูณสามขอบคุณครับ
โอ้โหไม่ทันแล้วดู
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมเฮ้ยเร็วกว่านี้พี่เร็วเร็วเร็วจะหมดเวลาแล้วคูณสาม
อุ้ยขอบคุณค่ะ ไม่ทันไม่ทันพี่เอาอีกเอาอีกพี่ไม่ทันไม่ทัน
สาม
ทำน้ำยา
โอ้พี่ไม่ทันอ่ะพี่ช่วยหนูด้วย
ทำน้ำยาขนมจีนขนมจีน
อ๋อ 1,200 2,900แล้วว่า ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับของขวัญทุกคนเลย
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม
วันนี้เทพฉันหายไปไหนหมดเนี่ย ไอรินทำอะไรอะลูก
แพรรี่บ้านใกล้เสร็จยังอ่ะ
บ้านใกล้เสร็จอะไรยังไม่ได้ยกเลย
หมดไปกี่ล้านแล้วอ่ะ
หมดไป7 ล้านแล้วยังไม่ได้อะไรเลย
จะสร้างเหมือนกันเนี่ยจะสร้างแต่ว่าจะสร้างแค่2-3 ล้านหลังเล็กๆพอ
ได้แค่รั้ว ต่างจังหวัด2-3 ล้านก็หลังใหญ่แล้วพี่พัฒน์
อาจจะเอาหลังไม่ใหญ่เอาหลังเล็กแค่3 ห้องนอนอย่างเงี้ย
กี่ชั้นน่ะชั้นเดียวอ่ะ
ชั้นเดียวพอ ผมมองว่าสร้างใหญ่ไปมันอุ้ยของขวัญขอบคุณครับอุ้ยวันนี้ได้เยอะมากเลยไอ้สร้างใหญ่ไปมันก็ไม่มีคนอยู่อ่ะ
อืมจริง
เอาแค่พ่อแม่แล้วก็น้องอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะ2-3 ห้อง แล้วก็ไม่ต้อง
อ๋อคุณตาคุณยายยังอยู่
ผมว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าสุดท้ายเรา มาก็นานๆทีแล้วก็ญาติมาอย่างเงี้ยเรามาสร้างใหญ่ไว้มันก็ไม่มานอนหรอกเอาเงินไปจ้างให้มันนอนโรงแรมดีกว่า
ไม่นอน
ใช่ไหม
แล้วคนต่างจังหวัดไม่ต้องไปทำห้องเยอะนะเขาไม่นอนในห้อง เขาไม่นอนห้องเขานอนข้างนอก
เฮ้ยขอบคุณของขวัญด้วยฮะ
โอ้ตายแล้วคนดูฉันไม่มีใครเปย์ฉันเลยอ่ะให้ฉันแพ้พี่พัดมา3-4 ตาแล้วเนี่ย ไงกันเนี่ย
FC ผมใจดี
เออเนี่ยเขาเมียหลวงเขามีเงินกันไงช่องหนูมีแต่อีพวกเมียน้อยมาดูมันไม่มีตังค์ เขามีแต่อีพวกเมียน้อยมาดู ไม่มีตังค์
อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งตานี้ได้10,000แต้มเลย แรงนะแพรรี่เขาบอก
ก็ไม่มีแต่อีพวกเมียน้อยมาดูมันไม่มีตังค์อ่ะอันนู้นเขามีแต่พวกเมียหลวงเขามีเงิน
เมียน้อยนี่รวยวันนี้มาทำคดีเมียหลวงเมียน้อยเนี่ย เมียน้อยจ่ายเท่าไหร่วะ500,000นะ
ได้กี่เท่าไหร่500,000ทนายได้เท่าไหร่
ค่าทนาย50,000ฟ้องไปล้านหนึ่งค่าทนาย50,000มาอุดรคุ้มที่ไหนอ่ะ
50,000เองเหรอ ทำไมเรียกน้อยจังอ่ะ
เรียกแค่นี้มันก็ต่อ เรียกไป60,000มันต่อ50,000เนี่ยตังยังไม่ได้เลยเนี่ย
จากต่างจังหวัดนะเนาะ
ไม่บางทีอ่ะเราคิดว่าเรามาบ้าน อย่างอุดรอ่ะเรารับได้เพราะว่าเรามาแล้วเรามาบ้านด้วยอย่างนี้ไงก็เลยแบบราคาอะไรก็ได้อย่างเงี้ยอุดร
แต่ที่อื่นไม่ไหวมั้ง50,000ได้ไหมถ้าที่อื่น
คือมันเนี่ยมีเคสหนึ่งที่เชียงใหม่คดีฟ้องกันฉ้อโกงคดีอาญามันไปศาลมากกว่าคดีแพ่งเนาะ เลยเรียกไป60,000แล้วก็ให้จ่ายงวดแรก20,000อันนี้ไม่ได้บอกโฆษณาค่าทนายนะแต่เล่าให้ฟังว่ามันค่าใช้จ่ายมันแบบนี้ เนี่ยโดนงวดแรกไปค่าเครื่องอย่างเดียว 8,000
โอ้โห เหลืออะไรบ้างเนี่ย
เป็นเครื่อง สั้นของเขาอ่ะ แล้วเนี่ยจะเอากำไรที่ไหนมา จะเอากำไรที่ไหนมาก่อน
ไววอ ทุกคนค่ะขอของขวัญหน่อยค่ะตานี้
เดี๋ยวรอก่อนนะคุณสามไหมอุดรธานีคือน้องทนาย ใช่บ้านผมอยู่อุดร
อุดรที่เที่ยวอะไรอ่ะ
เท่าไหร่เอาแหละ ขอบคุณหรอก ผมอยู่กุมภาวาปีครับ เรายังไม่ได้ถ่ายรูปผมแพรรี่อาจารย์เบียร์3 คนเคยถ่ายยังอ่ะ
ยังค่ะ
ที่แบบยืนนะเนาะแต่ว่าโหนกระแสเคยถ่าย3 คนไหมไม่ได้ถ่ายเหรอ
ไม่ได้ถ่ายค่ะ
พอมานั่งดูรูปแล้วมันไม่มีขอของขวัญ13 ดอก FC
ทุกคนขอ13 คน13 คนคนละ1 ดอก
รู้จักทนายแก้วรู้จักครับ ทำไมอ่ะ
พี่แก้วแกน่ารักนะ
ถ้าเป็นชายพัดอ่านไม่คืนนะ
ขอ 13 อะไรนะ
ถ้าเป็นทนายพัดอ่านไม่คืนนะ
เงินน่ะเหรอ
<laughs> ไม่รู้
อ๋อที่เขาพูดถึงกันนะ
ขอของขวัญด้วยครับอีก2 ดอก3 ดอกครับเร็วๆคนอีกคนนึงครับที่ยังไม่เคยส่งเลย3 ดอกครับขอบคุณมากเลยครับเร็วๆพี่เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ไม่จะไม่ทัน ขออีก2 คนครับ ที่ไม่เคยส่งเลย โอเคขอบคุณครับ
พี่วันชัยคะแนนจะคูณ3แล้วเตรียมช่วยหนูนะใครเป็นเมียน้อยอยู่ฝั่งนี้
โอเครอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงคูณ3เลยฮะเอาเลยฮะ
ส่งมาเลยค่ะพลังเมียน้อยขอพลังเมียน้อยค่ะคูณ3ค่ะ
ที่นี่พลังเมียหลวงครับเร็วๆครับ แพ้เขา
<laughs> คูณ3ค่ะขอของขวัญชิ้นใหญ่ๆส่งมาเลยส่งมาเลยส่งมาเลยให้มันกระหน่ำไปพี่จัปเปอร์สู้
เร็วๆรอบสุดท้ายแล้วผมจะไปละเร็วๆเร็วๆเร็วๆพี่เร็วๆเร็วๆเร็วๆคูณ 3แล้วพี่เร็วๆจะไปแล้วเร็วๆขอบคุณครับเฮ้ยทำไมเขาใจดีจังเลยวันนี้เอ้ยขอบคุณครับ
ไอพี่รัฐาช่วยหนูหน่อยเร็วๆว้าย ดูเนี่ยเขาส่งแต่ชิ้นใหญ่อ่ะหนูอยากได้มังกรบ้างอ่ะ เทพหนูไม่มีเลยไปไหนกันหมดไม่รู้อ่ะ
ขอบคุณครับเฮ้ยคูณ3ไปเร็วพี่คูณ3เอา
ไม่มีเลย
รอบสุดท้ายแล้วนะผมจะไปแล้วช่ำๆเลยขอช่ำๆขอช่ำๆขอบคุณครับ
ทุกคนช่วยฉันด้วยเร็ว
อุ้ยวันนี้ได้เยอะมากเลยอ่ะ
พี่ป้าสาวไงช่วยหนูด้วยพี่บุงบุงพี่นำเพชรช่วยหนูด้วยเร็ว
อุ้ยขอบคุณครับอุ้ยขอบคุณครับ
ชิ้นใหญ่ๆสักชิ้นหนึ่งให้มันปั้งไปเลยไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับเร็ว พี่ปาวานเร็ว
ไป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 
เร็วๆขอเร็วเร็วพี่เร็วใกล้หมดเวลาแล้ว
ขอชิ้นใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆพี่ชิ้นใหญ่ๆคุณมาส่งมาเลยส่งมาเลยส่งมาเลย
เร็ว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 พี่เร็วกว่านี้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 เร็วปึ้มปึ้ม
6วิ 6วิ 6 วิ6 วิ6 วิ
ปึ้ม
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมาโอ้ขึ้นพันแล้วอุ้ยดีใจโอ้ยพี่วันชัยพี่วันชัยมาสู้โอ้เลิศโอ้ตายแล้วโอ้ไม่ทันโอ้ตายแล้วพี่บุ๋งบุ๋ง มามา ส่งมาเลยส่งมาเลยยังสู้ได้สู้เลย ของขวัญมาเลย <laughs> พลังสู้พลังเมียหลวงไม่ได้จบ
ขอวันนี้ต่อ เดี๋ยวตอนเย็นเอาอีกรอบนึงก็ได้นะแต่ว่าให้ FC ไปเติมเงินก่อน
สู้พลังเมียหลวงไม่ได้ ปกติหนูก็มีอยู่เทพสองสามคนเขาไม่ได้มาเขาไม่จึงไม่อยู่พี่บีบีคนนึงพี่อะไรคนไปไหนกันหมดไม่รู้เนี่ย ทุกคนเร็วเดี๋ยวจะไปไลฟ์ขายปลาละ
ทนายเมียหลวงสู้ๆขอบคุณครับ เมียน้อยไม่ผ่านนะแพรรี่
อะไร
แพรรี่ไปอยู่ฝั่งเมียน้อยไม่ผ่านนะแพรรี่ต้องมาอยู่ฝั่งเมียหลวง
แต่ละอยู่ฝั่งเมียน้อยมันเลิศเมียหลวงมันไม่เก๋
ตอนเนี้ยไม่รู้ว่าจะเป็นทนายเมียหลวงหรือทนายอะไรเลยเพราะว่ามันไม่มีเพศแล้วอ่ะ
อ่ะ หายละ บูลลี่นะ
แพรรี่โดนฟ้องสักดอกหนึ่งเนาะระวังนะ
ฟ้องทำไมอ่ะ
เอาไม่รู้เผื่อไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับใครโดนนะแพรรี่
โอ้ยไม่เคยกุ๊กกิ๊กกับใครชีวิตนี้เป็นรักเดียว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 เขาเรียกว่าเป็นคนรักเดียวผัวเดียวเมียเดียวค่ะเป็นเหมือนนกเงือก
รักใครอ่ะ
แต่ตอนนี้มันยังไม่มีไง
จริงเหรอ
ยังไม่มี
คนที่มียังไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ได้ประกาศสถาปนา
อ๋อเหรอให้รอก่อนเหรอ
ยังไม่ได้สถาปนาเจ้าหลวงแห่งเมืองทิพย์
อ๋อ รอก่อนรอก่อนขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ วันนี้ได้เยอะมากเลยขอบคุณ
พี่แพรน่ารักค่ะไม่ต้องมาชมเลยพีเคก็แพ้พี่พัดเนี่ย ขายที่หน้าเขาหมด พวกหล่อนมัวแต่ชมชั้นของขวัญก็ไม่ส่งกัน ไม่เลิศ
ขอบคุณครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมอุ้ยใจดีมากเลย กลับบ้านก่อนแพรรี่เย็นเจอกันแล้วกัน
ไปเถอะค่ะไปเถอะค่ะ
ให้ FC ไปเติมเงินก่อนนะ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ โอ้ยไม่ต้องมาส่งตอนนี้แล้วพี่พารดี